รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับตอยกับพี่เติ้ลนะครับกับรายการเรนเดียร์เกียร์ห้า
สวัสดีครับคุณผู้ชม เรนเดียร์เกียร์ รายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับออกอากาศในวันและเวลาที่คุณกำลังดูอยู่นี้เลย
อืม ดูอยู่นี้เลยครับดูกันให้ดีเลยเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีโซเชียลมีเดียต่างๆที่ติดตามกันไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า
Facebook Instagram
YouTube
ถูกมาทำไมมาทำไมมาทำไม
search มาทำไมอะไรล่ะคะ search ด้วยคำว่าอะไร
มาทำอะไร search ด้วยคำว่าเรนเดียร์เกียร์ห้านี่นี่กดกดกดแง้วแง้วแง้ว
เรนเดียร์เกียร์ห้าตามด้านล่างนี้เลยอัญเชิญคุณเพลทเข้ามาแล้วก็กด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 กันเลยเนาะ
ใช่ ดูดูให้ดีมีดีมีดีให้ดู
รายการนี้นะครับจะเป็นรายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับหยิบเอาเรื่องราวในวงการรถยนต์รวมถึงความรู้พื้นฐานนะครับเอามาเล่านำมาสู่กันฟังเป็นพี่เบิร์ดเลยนอกจากนี้เมื่อสัปดาห์เป็นพี่ตั้มสมประสงค์แล้วจิตรินก็มาไปดูนู่นดีกว่านกพิราบคาบข่าวมาแล้วเร็วไป
ใช่ ใช่ พี่ดำ เออ ไปไปไปดูเหอะ
วันนี้สรวนเนาะ ช่วงนกพิราบคาบข่าวคุณพี่
ทำไมเป็นช่วงของอะไรยกพี่ราคำข่าว
เป็นช่วงที่นกพิราบก็จะคาบข่าววันละข่าวสองข่าวสามข่าวในวงการรถยนต์เนี่ยนะหรือบางทีก็ไม่เกี่ยวรถยนต์หรอกก็อยากจะมาเล่ากันนะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังกันนี้เอาข่าวแรกว่าสิพี่เร็วๆมา
อ่ะ ชาวอินเดียรุมแย่งประมูลรถ จมน้ำเริ่ม หนึ่งหมื่น บาท
ทำไมมีการชะงักหยุด เพราะว่าอะไร
คนเขียนหัวข่าวมันก็ไม่ค่อยจะสดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
กำกวมเหลือเกินจนเมื่อกี้อ่านเป็นประมูลรถจิ่มน้ำแล้วนะ
สระอีบอยู่ตรงไหนวะไม่มีมะอ่ะคุณผู้ชมหัวข้อข่าวดูมมาจาเล่ในวันนี้นะคะคราวนี้ไม่มีอะไรระเบิดไม่มีอะไรตุมดูมแล้วนะ
เออแต่มาเล่ามา
แต่ว่าดูมมาจาเล่จริงๆวันนี้
มาเล่ามาเล่ให้ฟังจริงๆว่าถ้าใครอ่านข่าวคงจำได้ว่าเมืองเชนไน
จริงๆ อ่ะ
เชนไนแล้วก็ไดมอนด์
เฮ้ย
เออในประเทศอินเดียเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งที่มีครั้งน้ำท่วมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์
สรุปอะไรวะ อ่ะ
สูงมากกว่าสี่เมตรไปหมาดๆที่ผ่านมา
ส่งผลให้รถยนต์กว่า ห้าหมื่น คันเนี่ยนะคะแปลงร่างเป็นเรือดำน้ำไปชั่วขณะเลยพอน้ำลดเสร็จปุ๊บอะ
จม มิด หรือ
มดก็กินปลาถูกไหม
ไม่ต้องบอกว่า
ฮะ
รถเนี่ยแปลงร่างเป็นปลา
เอาทำไมอะ
พอน้ำลดมดก็มากินมากินรถไง
วายรถจมน้ำเนี่ยให้ถามฉันเลย
ทำไมบ้านเธอมีประวัติเหรอ
ปี สองพันสิบเอ็ด
บิ๊กแบ็ก
เนี่ย
บิ๊กแบ็กอยู่หลังบ้านเธอ
นั่นนะสิรถที่จมน้ำคุณผู้ชมเวลาถ้าเกิดจมทั้งคันเนี่ยประกันก็จะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าจ่ายค่า
เออ ซื้อซากเหรอ
เออจ่ายค่าซื้อซากไปเขาเรียกว่าค่าอะไรนะเนี่ย
อืม ซื้อทุนประกันไป
เออคืนทุน
คืนทุนเออคืนทุน
ก็คือแบบว่าพอรถทั้งคันมันแบบมันจมน้ำไปแล้วก็จะคืนทุนประกันให้ชิ้นเนี้ย
อ่ะ
ซากรถที่เหลือก็ต้องนำมาประมูลขายทอดตลาดกันต่อ
ก็บอกเขาไปสิบ้านเธอรถไม่ได้จมทั้งคันประกันก็เลยไม่คืนทุน
ว่า ชาวอินเตอร์เดียนะคะก็ต่างแห่รุมกันไปประมูลกันใหญ่เลยเพราะว่าไง
เออ ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถมีราคา
ใช่หรือว่ารถที่ไม่มีราคาเนี่ยคือมันเป็นเป้าหมายที่คนอินเดียเนี่ยเขาเล็งไว้เลยนะเพราะว่าเหมือนกับแบบเป็นความฝันของเขาอะเนาะว่าแบบบางทีเวลาไปขายขายทอดตลาดแบบเนี้ยพวกรถหรูๆอย่างเบนซ์บีเอ็มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบขายในราคาที่ต่ำกว่าครึ่งอะ
อืม ฝากถามคนเขียนหัวข้อข่าวได้ไหม
ว่า
ทำไมทาทาไม่มีคนประมูลหรอ ก็ต้องมีจมบ้างไหมทาทา
ถ้าทาหนีไปอยู่เมืองอื่นแล้วเชนในไม่มีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ
เออ รถที่มีกระแสให้ความสนใจมากที่สุดบอกไปสิรถอะไรที่ฮือฮามากที่สุด
อะไรอะตัวอย่างรถที่น่าสนใจนะคุณพี่
เออ
Porsche Cayenne อย่างเงี้ยมีราคาเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น บาทอะ
ได้ไหมนึกว่าวีออสว่ะ
เออนึกว่ายศเทอร์โบใช่ไหม
ฮ่าสองแสนห้าเบนซ์
ที่มิดไปทั้งคัน
S-Class ปีเดียวเนี่ย ราคาเริ่มต้น สองจุดสอง ล้านบาท
คือมันคือถ้าพูดถึงอ่ะบางคันมันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ถูกหรอก
อืม
แต่ว่ามันก็ถูกกว่าแบบราคาในท้องตลาดแต่คุณผู้ชมต้องอย่าลืมว่ารถพวกเนี้ยซื้อไปอ่ะมันจมโคลนจมน้ำมาต้องไปซ่อมใช่ไหมแต่คนพวกนี้เขาก็ยินยอมเขาก็ยอมใจ
อืมอืม เออไปซ่อม ใช่ไหมฟอร์ดโฟกัสที่ดีไซน์จมน้ำน้ำไม่ถึงเครื่องยนต์นะ ก็ซ่อมไดชาร์จกันไปสักเท่าไหร่
ไม่ได้ซ่อมมาแต่ว่าตอนนั้นนะโอ้โหแย่มากเลยอ่ะ
เออ ใช่ไหม
ไม่รู้ว่า Ford Focus รุ่นนั้นมันเป็นไอ้นี่ไงพวงมาลัยไฟฟ้า
อืม
ไม่ได้ซ่อมไงแล้วคือแบบทำความสะอาด clean ทุกอย่างเสร็จแล้วนะพอสตาร์ทเสร็จปุ๊บปึ้ง
พวงมาลัยแข็ง
พวงมาลัยแข็งจ้า power steering malfunction เฉยเลยอ่ะเสียไปอีกสองหมื่นอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะ
เออ ประกันก็ไม่คืนทุนด้วยเนาะ
ประกันโอ้ยไม่ประกันไม่ได้ใช้เลยตอนนั้นประกันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยอ่ะเออนี่ต่อต่อคืนนี้นะคะคนอินเดียก็ไม่หวั่นเพราะว่ามีอู่มากมายที่พร้อมที่จะช่วยบูรณะ
อ่ะ ช่วยอืมด้วยงบประมาณที่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทด้วยนะ
เออแต่คุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าคือว่าปรากฏการณ์นี้นะฮะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่จุดเริ่มเติมฝันให้กับชาวอินเดียที่เขาฝันว่าอยากจะมีรถหรูใช่ไหมแต่ทุกคนก็ต้องระมัดระวังเอาไว้เพราะว่ารถที่มันจมน้ำทั้งคันอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันควรจะระวังระบบไฟอ่ะ
บ้านบ้านเราเนี่ยประมูลรถเนี่ยไม่ค่อยชอบบอกเอารถจมน้ำ
อืม ใช่
ชอบหลอกขายไปเลยตาดีได้ตาร้ายเสีย
จริงเหรอ ไม่ได้หลอกขาย
อ่ะมาหัวข้อข่าวต่อไป
อ้าวยังไง
ไปที่รถเพื่อประชาชนกันบ้าง
โฟล์คสวาเกนเล็งทำรถไฟฟ้าราคาถูกที่สุดในโลก
อืม ปัดกระแส
ปัดกระแสโกงมลภาวะอย่าขี้โกงต้องบอกเลยนะว่าโตไปไม่โกงเรื่องสุขุมพันธ์มาพูด
ปัดกระแส มลภาวะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะค่ายโฟล์คสวาเกนเนี่ยคุณผู้ชมรถยนต์ของประชาประชาชนจากเยอรมนี
แล้วไงต่อ ใช่
ก็หลังที่โดนตราหน้าไปเลยว่าเนี่ยอีเนี่ยโกงมลภาวะ
<laughs> โตไปไม่โกงแล้วไงต่อ
จากเครื่องยนต์ดีเซล
เออ
ก็เมินหน้าหนีรถดีเซลเลยนะจ๊ะหันไปพัฒนารถไฟฟ้าแทน
เป็นรถไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในโลกด้วย
เออ
อย่างนี้แข่งกับทาทานาโนไหมเร็ว
รู้ไหมตอนนี้รถไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในโลกเนี่ยราคาเท่าไหร่
แปดหมื่นมะขับคาเนี่ย <laughs> รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ
โฟล์คสวาเกนในว่านางก็คงอยากให้มันเป็นรถของประชาชนยุคใหม่เหมือนกับที่โฟล์คเต่าเมื่อ
อ่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเป็นมา
เคยทำมาก่อน
ใช
เป็นรถที่แบบฮิตมาก
่
รถยอดฮิตเลย
นั่นนะสิเหมือนโฟล์คเต่าหรือเปล่านะยังไงพี่เขากล่าวว่าจะเปิดตัวภายในสองปีข้างหน้าเนี่ยแหละคุณผู้ชม
สองปีข้างหน้านี่โรงงานก็ก่อตั้งเสร็จแล้วนะบ้านเรา คาดว่าจะมาเป็น
เออ
World Premiere ที่ไทยแลนด์ปะ
ไม่เธอแล้วยังไง
ทำไม
สองปีข้างหน้าเธอไปชดใช้ค่าเสียหายจากการโกงมลภาวะก่อนมาอันนี้แต่น่าสงสารเนอะโดนล้อไปตรงลูก
เออ
ซี อี โอ บวชเลยอะโกงมลภาวะทีนึงเนี่ยโอ้โห โดนชี้หน้าจำไปสิบสิบปีอะ
เนาะ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กัน
คอยดูมะไม่ต้องคอยดูเทๆไปเลยคนขี้โกงไม่ต้องไปซื้อมันหรอกข่าวต่อไป
มาค่ายต่อไปเป็นค่ายใบพัดฟ้ากันบ้างข่าวจากค่ายนี้
แหม เป็นไงล่ะค่ายนี้เป็นยังไงเราจะเป็นสมาชิกใหม่แล้วนี่
ค่ายนี้ จะเป็นสมาชิกใหม่
ยังไงยังไงยังไง
ไม่รู้ซ่อมอีกกี่บาทเนาะ
วายทุเรศเอาเร็ว
เออ
บีเอ็ม
มา
ดับเบิลยู เอ็กซ์หนึ่งใหม่
เอ็กซ์หนึ่ง ต้อนรับเข้าค่าย
เข้าไทยมา
ต้อนรับเข้าไทยด้วยค่าตัวเท่าไหร่
สองล้านห้าแสนบาทคุณผู้ชมแต่จะพูดก่อนว่า
ไม่ได้ตกใจเพราะว่าตัวเก่ามันขายสองล้านหนึ่งป่าวะ
ไม่ต้องพูดก่อนว่าไม่ใช่สองล้านห้าแสนธรรมดาสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้า
แสนเก้าหมื่นบาทอี
สองล้านหกมา
สองล้านห้ามีทอนเอ้ยสองล้านหกมีทอนแล้วกันพูดง่ายๆ
เฮ้ยยู บี เอ็มดับเบิลยู
อืม
เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะขวัญใจ บีเอ็มคันแรกในชีวิตต้องพูดว่าอย่างนี้เพราะว่าอะไร
ขวัญใจบี อืม
เอ็กซ์ หนึ่ง มันเป็นยังไง
ขวัญใจ บี เอ็ม คันแรกในชีวิต
เวลาทุกคนเนี่ยนะ
เอ็กซ์หนึ่งมันทำไม
ทุกคนเวลามองหา บี เอ็ม เนี่ยนะป้ายแดงอ่ะก็ต้องมอง เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนเพราะมันราคาถูกที่สุด
ใช่เหรอซีรีส์หนึ่งมะ
ทำไมอ่ะ ซีหนึ่งไม่มีใครสนกันเพราะคันเล็ก
เอาเหรอ
แต่ เอ็กซ์ หนึ่ง คือแบบเวลาคนจะซื้อ บี เอ็ม คันแรกจะแบบ
เออ
เฮ้ย
กลับมาจุดระเบิดกันอีกครั้งเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยคอยจุดระเบิดพังไปครั้งนี้ก็เป็น generation ที่สองที่มาคลอดในบ้านเรา
เราเคยพาไปดูที่โตเกียวมอเตอร์โชว์มาแล้ว
เออถ้าจำกันได้คันนั้นเป็นคันสีส้มเนาะ
พูดจนจบปากเปียกปากแฉะเอาย้อนภาพไปดูหน่อยซิเร็วย้อนภาพเร็ว
เออเนาะ
เนี่ยถูกนำเข้ามาขายจากเยอรมันทั้งคันด้วยค่าตัว สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เอ้าไม่ได้ประกอบไทยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ประกอบไทยเหรอ
รุ่นใหม่มันจะดูไม่ค่อยสูงเหมือนว่าไม่ได้ยกสูงเลยอะ
จริงเหรอ
เหมือนว่าไม่ได้หนีน้ำเนาะ
แต่ฉันดูมีความมันมันดูพองเหมือนคางคกมันดูพองๆขึ้นมา
เจาะมะเผื่อลมจะได้แบบว่าฟรี option ให้มาพอดีคำเช่นอะไรบ้าง
ก็เป็นเช่นระบบนำทาง iDrive พอระบบจดจำลายมือว่ะ
เช่นไมด้วย จำจำในมือนี่ไงจำจำจำ
สแกนนิ้วป่ะ
เนี่ยสแกนลายนิ้วมือเป็นยังไงเออ
เออแล้วก็ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ระบบนำเข้าจอดเบาะหนังเจาะรูพร้อมระบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้า
นี่ เวลาเรียนภาษาไทยมาไม่ได้เขาไม่ได้สอนการอ่านเว้นวรรคหรอ
เว้นวรรค
คืออะไรวะ
ทำไมต้องจิกกัดกันขนาดนั้น
<laughs> ไม่ใช่
นี่
ระบบช่วย
ที่สำคัญวันนั้นที่ไปดูมาเซลล์บอกว่าอะไรรู้ไหม
ทำไม ทำไม ว่า
จุดขายเลยของรุ่นนี้คืออะไรรู้ไหม
จุดขายคืออะไร
Head up display
มีด้วยหรอ
มี
แล้วจะพังไหมอะเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลร้อยห้าสิบแรงม้าออโต้แปดจังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าจ้า
อ่า ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของนางก็ต้องพูดเลยว่า บี เอ็ม หลังๆเนี่ย เน้นมาทำรถขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ
ทำไมอีกอะ ใช่ไง
เรื่องของอะไรลดต้นทุนปะ
ก็คงเป็นเรื่องของต้นทุนแล้วก็แบบว่า
ซ่อม ดูแล maintenance
ใช่ซื้อรถ บี เอ็ม ป้ายแดงเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องซ่อมเลยอะไรเสียขับเข้าไปเลยค่ะ
อืม เออ
แต่ว่าถ้าเกิดสติเสียไม่ต้องเข้าสู่ บี เอ็ม เนาะไปเข้าที่อื่นอ่ะเขาขยายเป็นยังไงบ้าง
ส สติเสียไปไหน
ปกติ <laughs> สติเสียไปศรีธัญญาไงโอ้ย
สติเสียไปไหน <laughs>
นี่ บี เอ็ม เนี่ยปกติ บีเอส
เออ
ไอ ที่เขารวมรวมมิตรไปแล้วเนี่ยนะตอนแรกอ่ะ
ปกติก็จะเป็นห้าปี
ห้าปีระยะทางแสนโลแต่ว่าพอเป็น
หนึ่งแสนกิโลเออ
เอ็กซ์ หนึ่ง ใหม่เนี่ยเขาปรับใหม่และ policy เป็น
ห้าปีไม่จำกัดระยะทาง
เพราะว่าเขาคิดว่าคนรถคนขับรถดีเซลอ่ะห้าปีขับประมาณห้าแสนโลแล้วแหละ บอยๆเหรอยังไงเนี่ยเฮ้ย
อะ
คืออะไรอะ
นี่เห็นอย่างนี้นะยกขาหนีน้ำนะ
เอ้านึกว่าปิดไฟยกขา <laughs> คุณผู้ชมพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับช่างครับ
กลัว มันเธอปิดไฟยกขา ใช่ช่างวันนี้ก็รีรันกันอีกแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวหัวข้อดีๆที่เกิดขึ้นมา
ใช่ไป
อืม กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Reindeer Gear ห้า แล้วนะครับคุณผู้ชมกับช่วงช่างกันเถอะ
ช่างกันเถอะ
ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราหยิบเอาเรื่องราวพื้นฐานของวงการรถยนต์หรือการดูแลรักษารถยนต์เรื่องง่ายๆเนี่ยที่แบบบางทีอ่ะเราได้ยินมาแล้วเราแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
หรือเขาพูดแล้วก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันของเธอใช่ไหม
บางทีอ่ะ ใช่หรืออาจจะไม่มีใครเคยพูดมาก่อนก็ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ถูกคุณผู้ชายต้องรู้จริง
อืม
คุณผู้หญิงก็ต้องรู้ทัน
ใช่
คนอย่างเธอเนี่ย
เป็นยังไงตาหน้ามาเลย
เป็นเรนเดียร์ไงก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะ
เออ นั่นไงคุณผู้ชมแล้วล่าสุดเนี่ยนะมีดราม่าอีกแล้ว
เออ แต่มาเรื่องอะไร
เรื่องที่จอดรถ
ทำไม
ยังมีคนจอดรถแบบผิดๆแล้วก็ไม่ถูกไม่มีมารยาทอ่ะเหมือนพ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่ะฉะนั้นวันนี้มา
หันไปทางอื่นนะพ่อแม่ไม่สั่งสอน
<laughs> ไม่ใช่ไงคือหันไปหาแนวร่วม
อ่าและวันนี้
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชม
ย้อนรอย
ย้อนรอยไปดูดีกว่าว่าวิธีจอดรถแบบมีมารยาทแบบง่ายๆเขาทำเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีก่ว่าเดี๋ยวน้องกับเต้จะพาไปดู
ใช อ่ะไปดูกันดีกว่าว่าจอดยังไงถึงมีมารยาท
ว่ามันเป็นยังไง อืม
จะไม่ต้องมีเหลืองกันเนาะใบส่งใบสั่งก็ไม่ต้องโดน
ใช่วันก่อนเนี่ย วันก่อนเจอได้ไงร้านส้ม
ไม่ต้องพูดแล้วพาไปดูดีกว่าเดี๋ยวค่อยพูดตอนท้าย
ไม่ต้องพูดแล้วเอาหรอโอเคโอเคบ๊ายบาย
โอ้
จริงๆแล้วนะครับมารยาทการจอดรถเนี่ยนะคะในสากลโลกเนี่ยการจอดรถก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน
ใช่
นั่นก็คือการจอดรถแบบ
ในซอง
ซอง หรือทั่วไปเนี่ยแหละเนาะตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้ว
กับอีกแบบหนึ่ง
คือการจอดรถแบบคู่ขนานหรือว่า parallel
แบบ parallel parking หรือที่เราจอดเรียกเรียกกันง่ายๆว่าเป็นการจอดแบบแปะ คือแปะคันหน้าคนนู้นบ้างแปะฟุตบาทบ้าง
อืม ใช่แปะไปทั่วโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยเห็นแปะบ่อยมาก
แปะรถเข็น ใช่แปะไปหมดตามห้างร้านต่างๆอะไรอย่างนี้
อือฮึ
เต้
ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยการจอดรถแบบซองนะครับจะสังเกตเห็น จะมีเส้นเห็นไหมเส้นสองเส้น
เขาจะมีเส้นกะไว้อย่างนี้
ใช่ซึ่งเส้นสองเส้นนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยเราในการกะระยะ
ใช่ถูกต้องคือบางคนเข้าใจผิด
การจอดเออ อืม
คิดว่าแบบเส้นนี้ต้องขับทับแน่ๆเลยเอารถไปคล่อมเส้นกันดีกว่า
ถูกไหม
อ่าการจอดแบบซองเนี่ยควรจะเว้นช่องไฟก็คือระยะห่างระหว่างทั้งสองเส้นเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางพอดีกัน
ใช
ไม่ชิด่ข้างใดข้างหนึ่ง
ชิดข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยรถเรามันก็จะไปชิดกับรถคันใดคันหนึ่งของอีกอีกข้างหนึู่งใช่ไหมแล้วเวลาเรายังไงเวลาเราเปิดประตูออกมาเนี่ยก็จะเกิดปัญหาละบางคนออกไม่ได้พยายามแบบบางคนตัวอ้วนไง
ถ ก ใช่ อืม อืม
พยายามนึกว่าตัวเอง slender เอ้ย
ใครตัวอ้วนถามว่า
ฮะ เหลือแบบเหลือที่แค่หนึ่งเซนแล้วแบบนึกว่าตัวเองออกได้
นี่เดี๋ยวก่อนหนึ่งเซนนี่ไส้เดือนหรือคนส่วนใหญ่ช่องเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้แบบถ้าเราจอดตรงกลางระหว่างทั้งสองเส้นเราจะออกรถได้อย่างง่ายดายอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
ซึ่งนอกจากว่าถ้าเกิดว่าเราจอดชิดเส้นใดเส้นหนึ่งอ่ะเราจะไปเปิดประตูกระแทกเขา
ใช
คน่อื่นก็อาจจะเปิดประตูมากระแทกเราด้วยก็ได้ทำให้รถเราบุบหรือสีกระเทาะไปเป็นรอยกันอีก
ใช่
ประตูรถบางแบบมันจะเป็นประตูรถแบบคูเป้หรือว่ารถแบบ สามประตูอ่ะประตูรถมันจะยาวกว่ารถ
ยังไงอะเออสามประตู
เก๋งทั่วๆไป
อ๋ออ่ะฮะ
ถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวว่าประตูรถตัวเองเป็นประตูรถที่ยาวแบบนี้เวลาเปิดประตูก็เอามือของเราเนี่ย ช่วยลองได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดแรงๆไปให้ทับมือเล่นก็ไม่ใช่นะก็คือเราก็ค่อยๆเปิดการจอดแบบขนานนะเต้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะหลายๆคนลืมไปหมดเลย
ไม่ใช่ ใช่แล้วครับ ใช่ต้องระมัดระวังต้องเตือนตัวเองไว้เสมอว่าเวลาเราจอดขวางใครอยู่เนี่ยเราควรจะเข้าเกียร์ว่างไว้
ใช่ ถูกต้องเราไม่ควรจะเข้าเกียร์ P คือบางคนเข้าใจผิดว่าจอดรถก็ต้องเข้าเกียร์ P สิเข้าเกียร์ N จะจอดรถได้ยังไงคือเกียร์
อืม
N น่ะมันก็จอดได้มันสำหรับการที่เราเราจะสามารถเข็นรถได้อะไรอย่างนี้บางคนเข้าเกียร์
ใช่แล้ว
P เข็นรถไม่ได้มันลำบากมากสำหรับคนที่อยู่ในซองเขาจะออกเขาออกไม่ได้
ใช่แล้วที่สำคัญนะครับรถรุ่นใหม่บางรุ่นเนี่ยมันเข้าเกียร์
เข้าใจไหม
N ไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่ามันเข้าเกียร์ N มันไม่มี shift lock ให้ปลดมาที่เกียร์ N ใช่ป่ะตอนดับเครื่องอ่ะก็ควรจะหาที่จอดแบบซองซา
ใช่ ใช่รถคันไหนไม่มี shift lock เราไปจอดขวางอาจจะทำความชิป
เว้ย
รถในซองได้
คนละ shift กันแกถ้าเกิดว่ามันแบบอับจนจริงๆคือมันแบบจนมุมมากๆมันต้องจอดแบบขวางแล้วมันเข้า
อ๋อคนละ shift เหรอ
N ไม่ได้เข้าเกียร์
อือฮึ
N ให้คนเข็นไม่ได้
อืม
ก็ควรจะทิ้งโน้ต แปะข้อความโฆษณาตัวเองไปก็ได้
ไลน์ account อะไรอะไรว่าไปแล้วก็โทรมาเออ
เออแจกไลน์ แจกอะไรอย่างเงี้ยหรือแจกเบอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากจะแบบโฆษณาตัวเองก็แปะไว้ที่เราก็ได้
ตอยก็ตอยก็อาจจะตัดรูปหัวตัวเองไว้แปะหน้ารถแล้วก็เขียนว่าโทรมาสิคะ
ทำไม ทุเรศไม่ใช่เขาจะได้แบบว่าติดต่อเราแล้วสามารถให้เรามาเลื่อนรถได้แล้วเราก็ต้องรับโทรศัพท์เบอร์แปลกหน้าด้วย
อ่า
อย่างหนึ่งส่วนคนที่เข็นรถเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบ เข็นรถที่เขาจอดขนานอยู่
ไม่ใช่ว่าแบบว่านึกว่าตัวเองเป็นกัปตันอเมริกาไง
เออคือไม่ใช่ว่า อู้ รถก็แบบไปชนคันข้างหน้ากันหมดเลยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องแบบใจเขาใจเรากันบ้างรถเราเราก็รัก่
เออ ใช ใช
รถ่เขาเขาก็ต้องรักรถเหมือนกันบางคนที่ไม่รักรถก็เรื่องของเขาเรารักรถให้เขาแทนก็ได้การจอดขนานเนี่ยนอกจากนี้แล้วเนี่ยตอนที่เราจอดขนานเนี่ยเราก็ควรจะจอดที่แบบจอดให้ตรงเนอะเต้เนาะ
ใช่แล้ว อืม จอดให้ตรงเผื่อไว้ว่าเผื่อคนอื่นมาเข็นรถเราอ่ะคือไม่ใช่ว่าจอดเบี้ยวปุ๊บพอเข็นไปนิดนึงมันก็องศามันก็เปลี่ยนแล้วใช่ป่ะ
จอดให้ตรง ใช่ ก็ออกไปนอกถนนเลยจ้าทีนี้ออกไปถนนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ช่วยมาเข็นกลับคืนให้นะ
เออ อะไรอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนคุณผู้ชม
อ่า
สำคัญมากบางบางคนมารถคันหนึ่งมาหลายหลายคนไงเออก็จะแบบว่ามีตัวช่วยเยอะแยะไง
อ่าฮะ ไม่แล้วคือแบบว่า
พ่ออาจจะแบบพ่อสั่งลูกเอ้ยไปจองที่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกกันก่อนว่าในโลกใบนี้ไม่มีกฎที่ไหนบอกว่าคุณสามารถจะลงมาจองที่จอดรถได้
ใช่แล้วครับ
เข้าใจไหม
อืม
คือมันเป็นมารยาทอะคือจะมายืนจองรถทำไมคือถ้าเกิดว่าไม่มีที่จอดอะ
อืม
ตัวเองพลาดไปแล้วก็ไปไหมคือก็เข้าใจนะ
อืม ก็ต้องหาก็ต้องหาที่ใหม่ใช่ไหม
ว่าแบบบางทีที่จอดมันหายากยิ่งกว่าทองจากซองมาม่าอย่างงี้ใช่ปะคือแบบถ้าเกิดว่าเราพลาดไปนิดนึงเราก็อยากจะได้ที่จอดตรงนี้เพราะเราเห็นก่อนเราอะไรก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเธอพลาดไปเธอก็ปล่อยคนต่อไปเขามาจอดก่อนเถอะ
ใช่ เจอแล้วเจอแล้วที่จอดอยู่นู่น ไปเลยดีกว่า โอ้ มันเหลืออยู่ไม่เยอะด้วยนี่สิเหลืออยู่ที่เดียวเองเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย ยืนทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ยผมจะจอดตรงนี้คุณนี่คุณยืนทำไมเนี่ย
ช่วยเนี่ย
มันเหลืออยู่ที่เดียวเนี่ยคุณจะให้ผมทำยังไง
เดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวพี่ชายผมเขาจะมาจอดตรงนี้
พี่ชายอยู่ไหนครับพี่ชายอยู่ไหน
เขากำลังวนรถมาแล้วอะครับ
คุณยืนจอดอย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่มีกฎว่าให้คุณยืนจอดเอ้ยว่าให้คุณยืนจองนะ เอานี่คุณยังหน้าด้านยืนอยู่เหรอครับเนี่ย ตกลงคุณจะไม่หลบใช่ไหมครับคุณจะไม่หลบแน่ใช่ไหมครับ ได้ครับคุณ ไม่หลบใช่ไหม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
คนแบบนี้นี่มันใจซามจริงๆเลยกับแค่จองที่จอดก็ไม่ให้จอง คอยดูนะเรื่องนี้ถึงพันทิปแน่ๆ
เอาเลยครับ
ทุกครั้งที่เราย้ำให้ฟังตลอดเนาะว่าเราขับรถเนี่ยเราต้องคิดถึงส่วนรวม
ว่า ใช่เราคิดถึงคนอื่นบ้างเวลาจอดรถก็อยากให้เป็นความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อย่าขับรถแบบ
แบบตัวเงินตัวทองคุณผู้ชมพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวจะโดนฟ้องเนาะ
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้า
ไปดูเก้งดีกว่า
เก้งแล้วเก้งแรดด้วย
วันนี้เก้งแรด
เก้งเก้งแดงมากเลย
สรุปเสือหรือเก้งเร็วงงมากแล้วว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าเป็นลูกผสมหรือยังไง
เออ
เพศทางเลือกไปดูปะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Reindeer Gear ห้า แล้วนะครับคุณผู้ชมกับช่วงเก้งเหยียบม
เก้งเหยียบ มิดิ
ดอืม
ทำไมต้องเหยียบขนาดนั้นน่ะ
อ้าวก็ต้องเหยียบอะสิเพราะว่าเราเหยียบจริงเหยียบจัง
ถ้าเหยียบดู มากเลยอะ
อะไรพูดออกเสียงมาเลยแขกรับเชิญของเราอะพิเศษปะ
อ่ะ ทำไม พิเศษยังไง
พิเศษอีกแล้วทุกสัปดาห์เลย
พิเศษสิพิเศษมากเลยเพราะว่า
เราซื้อมาใช้เองไง
ไม่ใช่พิเศษเพราะว่าคันนี้เนี่ยยืมเข้ามาอีกแล้ว
พบกับเขาเลยมากับแขกรับเชิญที่ร้อนแรงที่สุดในพศนี้
ใคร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 
คุณ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม skyactiv สวัสดีครับสัวัสดีรถไม่สวัสดีฉันทำไม
สวัส สวัสดีคร บ ก็เธอมานั่งนี้ทำไมอะ อะไรร้อนห้องเครื่องไฟไหม้เหรอ
เครื่องอะ ไม่ไม่ใช่มะคือสีสันเนี่ยมะแดงแล้วก็เป็นกระแสที่ทุกคนพูดถึงว่า Feel the Drive ไหมอะเออ
Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ในบ้านเรานะครับมีการขายสองเครื่องยนต์ด้วยกันหนึ่งคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินและเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรดีเซลนั่นเอง
เอช อาร์ วี ขายดี Mazda ก็ต้องส่ง ซี เอ็กซ์ สาม ตามมารัวๆเนี่ยแหละ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยอยู่บนพื้นฐานของ Mazda สอง แต่ว่าขยายตัวถังให้มันมากกว่าเดิมนิดนึงอะไรอย่างนี้นะจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยก็ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความสูงที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนจาก Mazda สอง ทั้งหมดเลยคือดูแบบทะมัดทะแมงดูแบบบึกบึนขึ้นดูปราดเปรียวดูเท่มากขึ้นที่สำคัญประตูหลังเปิดมาไม่ป้องแปงแล้วนะ แดมแน่นแล้วอะเออเอาอย่าพลาดพิงเหรอ
อย่าพาดพิงสิ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบการออกแบบของ Mazda รุ่นหลังๆมาโดยตลอดเลยเพราะว่ามีความเป็นตัวของตัวเองมีความดุดัน พอขึ้นไปขับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคนขับเนี่ยสะท้อนเอกลักษณ์หรือ character ของตัวตัวเองออกมาค่อนข้างได้ดี
พูดจริงๆว่าเท่แล้วก็ดูแบบ คนที่ใช้ต้องแบบเป็นคนที่แบบเท่อะต้องมีคนที่อยากหาอะไรเท่ๆใช้อะ คนที่อะไรอ่อนหวานนุ่มนิ่มก็ไปหาอย่างอื่นใช้ป่ะ มาด้าสองเป็นรถสองสามัญส่วนอันนี้เนี่ยรอดองอะ ซี เอ็กซ์ สาม เป็นรอดอ
รุ่นใหญ่กว่าสามัญขึ้นมา
ซีเอ็กซ์ ห้าเป็นทหาร ซี เอ็กซ์ ห้า เป็นทหารเกณฑ์ละ ซี เอ็กซ์ สาม เป็นรอดอภายในคุณผู้ชมเหมือนมาด้าสองทุกประการยกเว้นการตกแต่งภายในที่จะใช้วัสดุที่เรียกว่า luxuade หรือว่ากำมะหยี่แบบสังเคราะห์เนาะเนียนมือเนียนผิวเนียนก้นมากๆเวลานั่งมีการตกแต่งด้วยแบบวัสดุเอ่อ stainless steel สีเงินดูดีมาก แต่ว่าคอนโซลหน้าพวงมาลัยอะไรเหมือนกันหมดกับมาด้าสอง
ทุกครั้งที่ Mazda มาออกในรายการเนี่ยเราก็จะบอกเหมือนเดิมๆตลอดเลยว่า มัน perfect มากในเรื่องของการขับขี่ซิ่งนะ อยู่ที่นี่
กดลึกกับกดเบาอย่างเงี้ยเหรอ
ถูก
การขับขี่นะก็เหมือน Mazda แหละก็คือมีความขับสนุกเน้นความขับสนุกเน้นความขับคนเดียวเน้นความที่ไม่รู้สึกว่ากว้างขวาง เน้นเมอร์บิวด้าเน้นการที่ของตกแล้วหาไม่เจอก็มันเป็นข้อดีของ Mazda ทุกรุ่นจริงๆยกเว้น บี ที ห้าสิบ Pro นะก็คือว่า
ทำไมต้องพาดพิงคะนี่ ซี เอ็กซ์ สาม
คือทุกรุ่นไงหมายความว่าเครื่องยนต์พวงมาลัยเอยเกียร์อัตโนมัติเนี่ยนะทำงานประสานรวมกันจนเหมือนกับเป็นแบบเหมือนเป็นม้าดีๆตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราขับแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถอะพวงมาลัยก็แบบคมเครื่องยนต์ก็แบบมีกำลัง ที่ดีเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมีการเปลี่ยนเกียร์แบบอัจฉริยะรอรอบอะไรเราอยู่เลยนะแบบคือดีอะ
พวงมาลัยคุณผู้ชมต่อให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ แต่พวงมาลัยไฟฟ้าของ Mazda เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเฉียบคมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอาหน้าพิธีกรไปวางไว้นะ ก็กรีดหน้าพิธีกรได้นะ หน้าพิธีกรอย่างนี้ก็กรีดได้เลยนะ
เลด
จากประสบการณ์ตรงคุณผู้ชมไม่ว่าจะผ่านทาง Mazda สาม skyactiv หรือผ่านทาง ซี เอ็กซ์ ไฟว์ skyactiv มาเนี่ยต้องบอกกันเลยว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้เนี่ยมันมีการเก็บเสียงค่อนข้างดี ดีกว่า Mazda ที่เป็นกลุ่ม skyactiv ด้วยกันเองเกือบทุกรุ่นเลยนะ
ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเก็บเสียงไปในห้องโดยสารก็จะเงียบแบบรู้สึกว่าเออ
เหรอ
ดีอ่ะดีมาล่ะดีกว่า ซี เอ็กซ์ ห้า ไหมล่ะ
ดีค่ะ
ดีไหมล่ะเออ ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วขับไปแล้วจะยังไงละออดแอดออดแอดกอบแกบกอบแกบนี่ไม่มีเลยนะคุณผู้ชม แต่เทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Ford EcoSport Nissan Juke หรือว่า Honda เอช อาร์ วี เนี่ยความปลอดภัยนี่ให้มันแน่นแน่นแน่นแล้วเกินราคาคุ้มราคาไปอีกเพราะว่าเป็นระบบความปลอดภัยแบบรถพรีเมียมราคาแพง สองสาม ล้านเลยนะระบบ Auto High Beam หรือว่าปรับไฟสูงอัตโนมัติฟีเจอร์เนี้ย บี เอ็ม ก็มีเฉพาะรุ่นแพงๆนะจ๊ะซีรีส์สามก็ยังไม่มีคุณผู้ชมมีระบบตัวรถและมุมอับอย่างเงี้ย
บริสบริสบริส
เออเวลามีคนมาเหน็บสเอลแบบซ้ายหรือขวาหรือยังไงอย่างเงี้ยก็จะเตือนขึ้นมาฟีเจอร์พวกเนี้ย เอช อาร์ วี ก็ไม่มีจุกเหรออย่าหวัง Eco Sport แล้วไปไกลๆเลยคือไม่มีทางที่จะมีได้
ตัวท็อปตัว สองจุดศูนย์ เอส พี เนี่ยมันมีระบบเบรกอัจฉริยะเข้ามาให้ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมเนี่ยโทรศัพท์อยู่ละสายตาไปหยิบของตรงพื้น หลักการทำงานของมันวิ่งด้วยความเร็ว สาม กิโลเมตรถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ขาเนี่ยยังคาอยู่บน คันเร่งหรือปล่อยรถไหลไปเนี่ยรถเนี่ยก็จะเบรกให้
อุ้มต้องเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
เบรกเหรอ
นะ
โอเค
เห็นอยู่ใช่ไหม
เลย
ก็ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ ซี เอ็กซ์ สาม ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเซ็ตช่วงล่างหน้ามาให้มีความนุ่มขนาดนี้ นุ่มขนาดไหนคุณผู้ชมลองนึกสภาพคุณผู้ชมขึ้นไปนั่ง รถกระบะ Toyota Sport Rider อะที่มีความสูงและมีความนุ่มอะพอลงสะพานทีมันจำแล้วแบบฮวบลงมาเลยอะเหมือนเสือที่แบบกระโดดลงมาแล้วหย่งตัวแบบเพื่อให้มันมันมันไม่
เสือขาอ่อน
เออไม่สุไม่ลดลดอาการบาดเจ็บอะ
เสือกล้ามเนื้ออ่อนแรงพูดงี้สิ
เออประมาณนั้นน่ะมันยวบขนาดนั้นเลยคุณผู้ชม
คือมันก็นุ่มก็ดีอะนะ คือหมายความว่าเวลาซับแรงกระเทือนอะไรเงี้ยมันดี แต่เวลาขับในความเร็วสูง หรือเวลาลงคอสะพาน เวลาขึ้นหลังเต่าอย่างเงี้ย ก็ไปเหยียบเต่าก็ทำบุญให้เขาด้วย ไม่ใช่มะ เวลาขึ้นลูกระนาดอย่างเงี้ย ก็มีเสียงเตรงเตรงเตรง ไม่ใช่มะ มันย้วยอะ มันนิ่มไป
ตอนนี้คุณผู้ชมคนที่ซื้อ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ไปเนี่ยแล้วใช้รถแล้วเกิดอาการมีเสียงเอิร์กอาร์กเอิร์กอาร์กคืดคาดคืดคาดเวลาหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะเพราะตอนนี้ทาง Mazda เขากำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ Mazda ไม่ได้เก่งเรื่องการออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้กว้างขวาง Mazda เก่งเรื่องการทำช่วงล่างทำให้รถขับสนุก
ก็พูดกับพี่เกดมา ในชีวิตจริงอะ พื้นที่โดยสารที่แคบขนาดเนี้ย ให้ใครนั่งหรอ แล้วพื้นที่สัมภาระด้านท้ายอะ กระเป๋าเดินทางจะใส่ได้ไหมอะ คุณผู้ชมลองดูนะภายในเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะมีการขยายตัวถังให้มากกว่า Mazda สองนิดหน่อยนะ แต่ข้างในก็ยังแคบเหมือนเดิม เหมาะสำหรับเป็นรถที่ควรจะพูดได้ว่าเป็นรถยนต์แบบสองบวกสองที่นั่ง นั่งแค่สองคนหน้าเป็นหลัก แล้วสองคนหลังก็ตามมีตามเกิดไป นี่เลยพูดนะ รอบๆเบาะนึกออกมะ เคยไหมเวลาขับรถกันน่ะ เหรียญเหลิน เหรียญไง เหรียญตก ตั๋วทางด่วน Easy Pass ตกตึกอะไรอย่างเงี้ย Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยมีสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ารอบคันเลยนะจ๊ะ ลงไปแล้วลงไปเลย ไม่สามารถหยิบได้ ไม่สามารถคว้าเก็บอะไรได้เลย เพราะว่าซอกแบบเยอะมากอ่ะ แล้วแบบนั่งหลังก็แบบไม่ได้ที่เยอะอ่ะ ใครอยากนั่งสบายๆนะ ไป เอช อาร์ วี อยากขนของเลย เอช อาร์ วี เลย Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ขับรถคนเดียวเนาะ ขับในเมือง แล้วก็ขับทางไกลให้ความมั่นใจหน่อยๆ ลุยน้ำได้นิดๆหน่อยๆ อะไรเงี้ย เพราะว่าสูงกว่า Mazda สอง ไม่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นคน เป็นรถยนต์ที่ซื้อด้วยอารมณ์มากกว่า บอกสถานะรสนิยมของเราว่าเราเป็นความเท่ มีความเปรี้ยวแซ่บยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าพูดถึงในราคาเดียวกัน ระดับล้านบาทเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะมองหาการขับสนุก แล้วก็พื้นที่สัมภาระหรือว่าการนั่งโดยสารที่มันสบายกว่า Mazda สาม เลยจ้ะ รอคุณอยู่ ตอนนี้โมเดลเยียร์ สองพันสิบหก มาแล้ว มีระบบ iStop แถมมาแล้วด้วย
เหมาะกับชายก็ได้หญิงก็ดีกระเทยก็ได้ ทอมก็ดีที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งที่มี character เป็นตัวของตัวเองมีความโดดเด่นบนท้องถนน
และทั้งหมดนี้คือเรนเดียร์เกียร์ห้ารายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับคุณผู้ชม
เรนเดียร์เกียร์ห้า สามารถติดตามรับชมผลงานของพวกเรานะครับ ย้อนหลังผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ
ใช่
YouTube โดย search คำว่าเรนเดียร์เกียร์ห้านี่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 
เรนเดียร์เกียร์ห้าตามด้านล่างนี้เลย กดกันเลยนะคุณผู้ชมสำหรับ
เออ สับตะไคร้กันเลย
สับตะไคร้กันให้หมดเลยนะคุณผู้ชม
สับตะไคร้ปักตะไคร้ไหมเธออะ
ปักไม่ได้
ปักไม่ได้แล้วเหรอ
ปักแล้วฝนก็ตก
น้ำท่วมอืม
อ่ะคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับตอยกับพี่เติ้ลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว
ใช่แล้ว
แต่สัปดาห์หน้าเราจะเข้าเกียร์ไปหาอะไรคุณผู้ชม ก็ต้องติดตามกันที่นี่ในวันและเวลาที่คุณกำลัง
คุณกำลังดูอยู่นี่เลย
ดูอยู่นี้เลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ตอยกับพี่เติ้ลต้องขอลาไปก่อนแล้ว
ใช่แล้ว ใช่ ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการเอื้อเฟื้อการถ่าย่ทำครั้งนี้นะคะ
ใช
เป็นอาคาร Strikeforce Warehouse ศรีนครินทร์นั่นเอง
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ตกลงก่อนไหมใครจะขับ
ขับไปเลยพี่ ณ จุดนี้
นี่ขึ้นมานึกนึกว่าขึ้นเล็กซัสนะเนี่ย
โอ้โห แล้วแบบเบาะก็แบบนิ่มอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ปีกเบาะจะยนไหมอ่ะ เหมือนมาด้าสอง
สตาร์ทยาวเหมือน บี เอ็ม เธอเลยอะ
ทุเรศเขายังสั้นกว่าของน้องเลยนะ
พี่ก้องคะได้ยินเสียงอยู่หรือเปล่า รายงานตัวด้วยโอ้ได้ยินยักหน้าไปอีก